ปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุก2 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะทุก 2 อาทิตย์ค่ะ
ทุก 2 อาทิตย์นะคะพอมารู้จักกับดีบูน ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า <laughs> ตอน
ค่ะ
ก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ64 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละ 4,000 กว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้มันคุ้มจริงๆ
ค่ะ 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 อืม
ป้าปวดหัวเข่าแล้วก็ปวดตามข้อปวดทุกข้อข้อไหล่ข้อศอก
ค่ะ
ข้อนิ้วขานี่จะบวมทั้งสองข้างเลย
ค่ะ
กินตอนแรกกล่องหนึ่ง ก็รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
คือรู้สึกหายปวดแล้วก็ข้อ ปวดตามข้อนิ้วมันจะลดลง
อ๋อที่บวมบวมอะเหรอคะ
ที่บวมๆจะลดลงก็เลยซื้อ
ค่ะ
มาทานดูอีก
อ๋อตอนนี้ก็ยังทานอยู่ไหมคะ
อ๋อตอนนี้ หยุดทานแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้น
อ๋อเพราะว่าดีขึ้นอ๋อเดินได้ปกตินะคะ
เดินได้ปกติทำงานได้ปกติ
จ้ะ
แต่ก่อนต้องอุ้ม
อ๋อแล้ว
เข้าห้องน้ำประทับใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากๆเลยที่ทำให้ป้า อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะอาหารเสริมตัวนี้
แล้วเห็นบอกว่าได้เอาดีบูนนี้ให้คุณยาย
ให้คุณยายอายุ91ปี
ค่ะ 91ปี
คือเป็นคุณแม่
ค่ะ
คือ แกอายุเยอะแล้วแกพยุงตัวไม่ได้เนาะ
อ๋อค่ะ
ต้องอุ้มเข้าห้องน้ำ ต้อง พยุงให้ลุกขึ้น
อืม
พอดีพอให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยายเดินได้
อ๋อเดินได้เลย ค่ะ
แต่แกก็ค่อมนะปกติอยู่แล้ว
จ้ะ
แกเดินได้
ค่ะ แต่ว่าสามารถเดินเองได้ก็
แกเดินเองได้เดินคือบริเวณบ้าน
อ๋อ จ้ะ
ที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะคุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ปวดค่ะปวดสะโพกแล้วก็จะลงขานะเวลาเดินแล้วมันแบบว่า
อ๋อค่ะ
จะต้องเหมือนกับต้องยืนแอนให้สุดก่อนแล้วก็ถึงจะเดินได้นะมันตึงไง
อืมค่ะ
แล้วก็พอทีนี้หลานสาวก็มาก็บอกว่าป้าลองกินตัวนี้สิป้าเขา
อืม
ว่าป้าอีกคนก็กินดีแล้วก็มาให้กินอ่ะทีแรกเขาไม่ให้กินก่อนอ่ะ
ค่ะ จ้ะ อือฮึ
ให้ลองของก่อนแล้วก็กินกินก็ก็ดีดีก็
ค่ะแล้วเป็นอาการมีอาการปวดเอวมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
โหปวดมานาน
ปวดมานานมากแล้วเนาะ
ค่ะ แต่ที่มันเริ่มปวดมันก็ตั้งแต่65เรื่อยมานะแต่ว่า
โอ้โฮหลายปีเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็มันทนได้ไง
อ๋อทนได้ <chuckles> ค่ะ
<laughs> ค่ะ แล้วตอนหลังนี่มันแย่ไงมันจะเดินไม่ไหวอ่ะ
อืมค่ะ
ปวด ปวดแล้วมันขามันจะไม่ก้าวอะว่างั้นเถอะนะพอเสร็จแล้วป้าลองกินตัวนี้ดู
ค่ะแล้วทานไปกี่กล่องคะถึงเห็นผลชัดเจน
กิน ป้ากิน2 กล่องนะกินไป2 กล่องค่ะ
เห็นไหมคะ 2กล่องนะคะเห็นผลชัดเจนอาการที่เคยปวดนี่คือ
ก็ ค่ะพอค่ะค่ะ
หายปวดแล้ว อาการปวดหายไปนะคะปวดที่ร้าวลงสะโพกก็คือสามารถเดินได้เดินเหินปกติ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะก็ไปตอนนี้ไปสวนไปอะไรได้
มีอาการปวดตามข้อค่ะ ตามนิ้วมือเนี่ยมันงอไม่ได้ แต่ตอนนี้มันงอได้แล้ว
อืม ค่ะปวดมากไหมคะ
ปวดมาก
ทานไปกี่กล่องคะที่อาการดีขึ้น
สามกล่อง
3กล่องนะคะ
สามกล่องแล้วก็เริ่มไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แล้วก็เลย
อืม ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ก็เลยทานลองต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ก่อนมันกำถึงช่วงนี้ไม่ค่อยลง
อ๋ออันนี้ก็คือกำได้เยอะแล้วใช่ไหมคะ
กำได้เยอะแล้วค่ะ
ค่ะ
ปวดเข่าปวดขา ชาที่ปลายเท้าไปหาหมอหมอก็แนะนำให้ผ่าตัด ว่าเป็นกระดูกทับเส้นไปซื้ออเลอไทด์กับดีบูนมาให้กิน
จ้ะ
แม่ก็กินอย่างละ1
อ๋อ
เม็ดตัวนี้แม่จะกินช่วงเช้า
ช่วงเช้าทานไปกี่กล่องคะคุณป้าถึงรู้สึกว่ามันดีขึ้น
จ้ะ ก็ประมาณอย่างละ1 กล่อง
อย่างละ1กล่องอืม
จ้ะอาการก็ดีขึ้นกระดิกนิ้วได้อย่างละ 1 กล่อง
อาการก็เริ่มดีขึ้นคือหายชา
เริ่มดีขึ้น จะหายชา
ค่ะ หายชาแล้วก็สามารถเดินได้ปกติ
เดินได้ปกติแล้วก็นั่งทำงานทำการได้
ค่ะเห็นบอกว่าขาตอนนั้นขาลีบด้วยใช่ไหมคะ
ขาลี บข้างหนึ่งประทับใจที่ได้รับประทานแล้ว อาการปวดแล้วก็ชาดีขึ้น
ค่ะ
นอนก็หลับสบาย
อ๋อหลับสบายทำงานได้ตามปกติเนาะ
จ้ะ ทำงานได้ตามปกติ
ค่ะ
จากที่เคยคิดว่าตัวเอง จะพึ่งแต่คนอื่นเขาอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งแล้วเข้าห้องน้ำอะไรก็ช่วยตัวเองได้ตลอด
อือฮึ อ๋อ